อย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่ม ตอนนี้นะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ แตะหมื่นคนแล้วครับพี่น้อง นี่เลย อยู่ในกลุ่มแล้วจ้าครับผม มันอยู่ไสล่ะ เทื่อแรกเฮาลองเบิ่งเอาถ้า อุ้ยแม่นหยังเลยนี่ <laughs> เอา 6 ฟุตมาเลยดิ <laughs> บาด ไปหลังเวทีครับ เอา 6 ฟุตมาเลย บ่ธรรมดา สถานที่คือดีมากนะครับ เอานาย ขายบัตรต่อ เดี๋ยวอ้ายไปคุยกับคุณอาม
ปาดเว้ย ได้นั่งแถวหน้านี่ใกล้ชิดคักเด้นี่พี่น้อง เวทีกว้างมาก พี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มตอนนี้นะครับ สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คุณ
คุณต่อยผมมาบอก
ไอ้เขาต้องเอาโต๊ะตั้งไว้นำบ่ ทางเขานะ
แม่นครับ โต๊ะที่สิลงทะเบียน คือโต๊ะที่สิลงทะเบียน เขาต้องเบิ่งอีก แบ็คดรอปก็คืออาจจะตั้งในมุม มุมนี้ก็ได้ที่
ถ้าเขาตั้งกันประตูไว้นี่ก็ได้เลย แล้วให้คนเข้าประตูพุ้น
กัน
พวกสินค้าที่กันครับ ศิลปิน เดี๋ยวพวกสินค้าสองคน
เจ้าต้องเบิ่งชีวิต นี่สิเป็นคนกำกับเลยครับ แล้วก็ทางเขาคนแบบหาผู้ใดมา
ก็มีสถานที่นะครับ พี่น้องครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็มีประตู เฮาก็สิเข้านี่ แล้วก็เดินไป ซื้อบัตรรอดูในกลุ่ม ได้ครับ จะได้ได้น้องพี่น้องบ่ได้มา เบิ่ง
อ๋ออันนี้ตั้งอยู่ตัวแค่ นั่งเตียวไว้ข้างหลัง ปกตินั่งตีเพิ่นเอาไว้ใส่เดียวถามแน่ก่อน นั่งตีของแม่ปกติของไอ้ เคียวในบ้านเขาก็นั่งตี
เอาตีแว่น